การใช้งานโปรแกรม Reaper โดยผมทรงพล สวัสดีครับ ใน อี พี นี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการ Export หรือวิธีการ Save ค่า config เพื่อให้ทุกท่านได้เรียนรู้และนำไปไว้ใช้งานกันนะครับ หลังจากที่เราได้มีการใช้โปรแกรม Reaper มาเป็นระยะหนึ่งนะครับ มันก็จะมีทั้งการตั้งค่าจะมีการเซตค่าต่างๆ เอาไว้อย่างมากมายนะครับ แล้ววันใดวันหนึ่งนะครับ เรามีการติดตั้งโปรแกรมหรือติดตั้ง Windows คอมพิวเตอร์เราใหม่เนี่ย มันจะทำให้ค่าต่างๆที่เราเคยเซตไว้เนี่ยหายนะครับ หากบางท่านที่เคยใช้โปรแกรม Reaper เป็นประจำนะครับ ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องยากแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าแต่หากบางท่านที่เพิ่งเริ่มต้นหรือตั้งค่ายังไม่คล่องนะครับ มันก็จะถือว่าเป็นเรื่องยากอยู่นะครับ เพราะว่าการตั้งค่าในแต่ละครั้งนะครับ ก็ถือว่ามีเยอะมีหลายขั้นตอนอยู่เหมือนกันนะครับ หากทุกท่านได้เรียนวิธีการเซฟหรือ Export ค่า config ตัวนี้ไปนะครับ เพียงแค่เราเอาค่า config ตัวนี้นะครับ ที่เราเคยตั้งค่าไว้นะครับ หลังจากที่เราลงโปรแกรมมาเนี่ย Import เข้าไปนะครับ ค่าก็จะกลับมาสู่เป็นค่าเดิมที่เราเคยตั้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แต่พวกปลั๊กอินพวกอะไรตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับ พวกปลั๊กอินต่างๆ เราก็ยังต้องติดตั้งอยู่นะครับ แต่ว่าค่าเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอะไรอะตั้งค่า sound card ตั้งค่าคีย์บอร์ด MIDI อะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะกลับมาให้เราใช้งานได้อย่างอัตโนมัตินะครับ มันอาจจะได้ไม่ทั้งหมดนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะทำให้เราประหยัดเวลาลงไปบ้างนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยค่าบางครั้งที่มันไปตั้งลึกๆ บางทีเราก็ลืมเนาะเออก็เลยจะมาแนะนำวิธีการเซฟหรือ Export ค่า config ตัวนี้ไว้นะครับ โอเคนะครับ วิธีการก็คือนะครับให้เปิดโปรแกรม Reaper ขึ้นมานะครับตอนนี้ผมก็เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ
No tracks.
หลังจากนั้นนะครับให้กด Control P หนึ่งครั้งนะครับ ไปที่
Reaper preferences dialog, enter a value.
Preferences นะครับ Preferences ตัวนี้นะครับ หรือ
Reaper V six.
จะไปที่เมนู Option ก็ได้นะครับ
File submenu.
ลูกศรกด Alternate ขึ้นมาหนึ่งครั้งเลื่อนลูกศรขวาไปหา Option นะครับ
Edit view and items tracks option submenu.
หลังจากนั้นให้กดลูกศรบนขึ้นไปนะครับ
Option preferences dot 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 tab C T R L plus P P.
ตัวนี้นะครับให้กด Enter เข้าไปเลยนะครับ
Reaper preferences dialog, enter a value into this field to set the number of input channels dot.
โอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับ
Dialog sample tree view device one of
ให้กด
dialog
แท็บไปหนึ่งครั้งนะครับ จะเจอ
tree view device one of nine level one.
Tree View นะ ครับ หลังจากนั้นนะครับให้กด Home ไปที่
Level zero General expanded one of nine.
General นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้แท็บไปนะครับ
Edit blank. Find button. OK button. Cancel property page left parent.
แท็บไปเรื่อยๆนะครับ
Restart language colon import configuration export configuration dot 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 button.
Export Configuration ตัวนี้นะครับ ให้กดเข้าไปนะครับ
Undo export configuration export configuration dialog include and saved configuration colon.
ตรงนี้ นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้แท็บไปนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจมัน
Will include third list one list save button.
Save นะครับ Save
Space pressed. Choose Reaper config zip file to save dialog. File name colon.
อ่านะครับ ก็จะมีอ่าให้เราใส่ file name หรือใส่ชื่อของไฟล์ แล้วก็เลือกที่ที่เราต้องการเก็บไฟล์ตัวนี้ไว้ ก็เหมือนกับการเซฟทั่วๆไปเลยนะครับ ผมคงไม่ต้องแนะนำตรงนี้นะครับ
Item I names I three
ผมจะ เลือกที่เก็บไว้ตรงนี้ดี ต รงไหนดี
level one U untitled level items view li- items view list user oh one items view list
อ่า ผมจะไว้ที่ user นี่แหละ
Fi save as type file name colon combo box collapsed edit alt plus n blank
file name ตรงนี้ผมจะใส่คำว่าอะไรดีอ่า
T
test แล้วกัน
E S T
test อ่า test config
space C O N F I G
อ่านะครับผมจะใส่แบบนี้นะครับ เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็กด enter เลยนะครับ
Success bang. Dialog wrote thirteen files to Reaper config zip OK button.
อ่ากดโอเคนะครับ
Reaper preferences dialog. Property page left parent. Restart Reaper after changing language right parent. Megabytes left parent. Undo settings grouping. Maximum item max import configuration dot.
เพียงแค่นี้แล้วนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ config ที่เราเซฟเอาไว้มาใช้งานกันแล้วนะครับวิธีการจะนำไฟล์ตัวนี้กลับมาใช้นะครับ
Re
ก็ไปที่เดิมนะครับ ไปที่
Reaper preferences.
Preferences นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ General เหมือนเดิมนะ ครับ
Prop preview general
อ่า General
edit file can't pro language import export import configuration dot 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 button.
Import Configuration ตัวนี้นะครับ
Space.
กดเข้าไป เลย
Choose Reaper config zip to import dialog file name call
อ่านะครับ ก็เลือกไฟล์ที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นะครับ
I three
มา import เข้าไป
Choose Reaper con items view list U S B insert choose
โอเคนะครับ กด
cancel button five insert cancel choose re navigate recent back to cancel open five five items view list U S B
ปิด เอาใหม่นะครับ ผมกดผิด
OneDrive user this P C user items view list dot android t test config dot reaper con
เลือกที่ผิดนะครับ ขออภัย อ่า นี่นะครับ test config ตัวนี้นะครับ ที่ผมใส่ชื่อไว้เมื่อกี้นะครับ ผมก็จะกด enter เลยนะครับ
Import configuration question. Dialog importing configuration will require Reaper to restart dot. You will be prompted to save any open projects comma and will get to review the configuration before.
อ่านะครับ เขาบอกว่าถ้าเราจะ import
Cancel OK button.
ไฟล์ตัวนี้เข้าไปนะครับ Reaper จะมีการ restart ตัวเองหนึ่งครั้งนะครับ ก่อนที่เรา import เนี่ยนะครับ ถ้าใครที่ยังทำเพลงหรือทำโปรเจกต์เอาไว้ต่างๆนะครับ เราควรที่จะเซฟไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็กดโอเคเลย
Cancel OK button space press import configuration dialog use imported config cancel but import will install zero files and remove local list one import button
อ่านะครับ แท็บไปที่
list import button
import เลยนะครับ
cancel import button space Reaper Reaper V six. Track view pane folk.
อ่านะครับตอนนี้ก็ไฟล์ที่
No track.
Import ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
Folder view.
โอเคนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ